เอาล่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครรุ่น สอง ร่างเด็กนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เพิ่งมาเปิดขายในร้านค้าแมวนะ ตัวละครนี้นะครับมาเปิดขายรอบนี้นะครับ ก็อ่าเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้าเกมมาครั้งแรกเนาะมันก็จะเปิดขายเอาอยู่ไหนวะ อ่ามันก็จะเปิดขายประมาณ เจ็ด วันนะอ่าเจ็ดวันใช่ ตอนนี้นะครับมันอ่าเปิดขายมาละ สอง วันแล้วเหลืออีก ห้า วันนะครับ จะปิดการซื้อขายเนาะก็จะมาอีกทีก็รอบหน้าไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาแน่นอน เพราะว่าตัวละครพวกนี้นะครับมันจะวนกลับมาทุกครั้งนะครับเมื่อเปิดขายแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการเล่นตัวละครรุ่นสองนะครับว่าจะมี skill อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะไปอธิบาย skill คร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นนะ ก็รีวิวนะครับไม่ได้มาสอนเล่นแล้วก็ไม่ได้มาอธิบายเนาะก็เดี๋ยววิดีโอสอนเล่นหรือว่าวิดีโอเล่นแยกเนี่ยจะทำเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูรีวิวแล้วก็ดู skill คร่าวๆของตัวละครรุ่นสองกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปที่โหมดฝึกซ้อมกันได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูการโจมตีปกติของตัวละครรุ่นสองก่อนเนาะการโจมตีปกติมันก็จะประมาณนี้นะครับผมบึ้ม นี่ประมาณนี้เลยนะ เอาตีพลาดซะงั้นนะครับโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมประกอบด้วยอ่าห้าจังหวะเนาะ ห้าโอเคหนึ่งสองสาม นี่เนี่ยประมาณนี้นะครับการโจมตีปกตินะโอเคก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะอ่าโจมตีค่อนข้างง่ายเนาะ บึ้มอ่าประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดู skill หนึ่งคร่าวๆกันบ้างนะครับ skill หนึ่งเนี่ยจากที่ผมลองดูนะมันจะเป็นการพ่นน้ำออกไปแบบนี้ บึ้มมาประมาณนี้เลยนะมันสามารถ combo กับ skill สองได้นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเออก็จะประมาณนี้นะครับ skill หนึ่งสามารถแบบว่าอ่าศัตรูที่นอนอยู่กับพื้นเนี่ยก็สามารถงัดขึ้นมาได้นะ บึ้มอ่าประมาณนี้นะครับผมโอเค skill หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ skill สองนะครับมันจะเป็นแบบนี้อ่าปล่อยพุ่งไปปิ้งแล้วก็ฟันประมาณนี้เลยนะเออ skill สองนะบึ้ม อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า skill สองเนี่ยจะสามารถงัด อ่าขึ้นจากพื้นแบบ skill หนึ่งได้ปะอ่าได้ด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะก็สามารถงัดได้ทั้งสอง skill ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตัวรุ่นสองเนี่ยบึ้มอ่าประมาณนี้เลย นะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการ combo skill สองกับ skill หนึ่งนะครับผมเวลาอ่าเรา combo skill สองกับ skill หนึ่งเนี่ยครับเราต้องกด skill สองนะครับแล้วก็กด skill หนึ่งแล้วก็พร้อมกับการโจมตีปกติเนาะอย่างเช่นว่าถ้าปล่อย skill สองใช่ไหมเห็นปล่อยครั้งแรกนะรุ่นสองมันจะหันหน้าไปฝั่งนู้นแล้วก็หันหน้ากลับมาแล้วก็ฟันใช่ไหมครับในระหว่างที่รุ่นสองหันหน้าไปฝั่งนู้นอ่ะเราสามารถกด skill หนึ่งแล้วกดโจมตีนะครับรุ่นสองมันจะพ่นน้ำไปข้างหน้านะประมาณเนี้ยเออเห็นไหมมันก็จะพ่นน้ำไปข้างหน้าแบบเนี้ยนะครับอ่าผมทำให้ดูชัดๆนะประมาณนี้อ่าพูดผิดผิดผิดนะครับผมเออประมาณเนี้ย อ่าไม่ใช่นะครับต้องรอแบบว่ามันสุดก่อนนะปึ๊บประมาณนี้ อ่าไม่ทันไม่ทันอีกแหละนะประมาณนี้นะปึ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเวลารุ่นสองมันหันหน้ากลับมาใช่ไหมเราก็สามารถกด skill หนึ่งแล้วกดโจมตีได้นะมันก็จะเป็นการพ่นน้ำมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้อ่าเห็นป่ะเห็นป่ะจากเดิมที่แบบว่ามันหันหน้าไปฝั่งนู้นใช่ป่ะแล้วเรากดอ่ะเออมันก็จะพ่นน้ำไปฝั่งนู้นนะแต่เมื่อไหร่ที่รุ่นสองหันหน้ากลับมาอ่ะผิดอีกแล้วนะครับผมอ่าเมื่อไหร่รุ่นสองหันหน้ากลับมาปุ๊บแล้วก็ทำแบบนี้นะครับผมอ่ามันจะพ่นกลับมาแบบนี้เนาะเออก็จะประมาณนี้เลย บึ้มมาประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะในตัวละครแล้วก็สไตล์การเล่นของมันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่า skill ไม่ได้ซับซ้อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดู skill ultimate กันบ้างนะ skill ultimate ก็จะประมาณนี้เลย โอ้โหค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ skill คร่าวๆของตัวละครรุ่นสองเนาะก็ผมรีวิว skill คร่าวๆให้ดูเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นจริงกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันในโหมด rank กันเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในโหมด rank ละแล้วก็เดี๋ยวผมจะกดเริ่มเกมไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นดูนะผมอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าก็คือการรีวิวแหละเนาะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับผมก็จะอ่าเขาเรียกว่าเล่นเท่าที่เล่นได้แล้วกันนะครับผมเออประมาณนั้น อ่าขอแบนให้ตัวตัวที่มันปั่นปั่นประสาทไปก่อนเลย
俺には俺の道がある。
นารูโตะซาสึเกะเนี่ยสองตัวเนี้ย
今は
ช่องแบนไม่พอแล้วนะตอนเนี้ย
それを進むだけだ。
เออช่องแบนไม่พอ อ่า ผมว่าผมเอาตัวอะไรไปป้องกันดี ไรคาเงะเนาะ ไรคาเงะแล้วก็ตัวสุดท้ายขอเป็นรุ่นสองแล้วกัน อ่าขอเป็นรุ่นสองแบบนี้แล้วก็อ่าคัมภีร์ เฮ้ยดีปะดีสิมันจะไม่มีอะไรไปดีกว่ามันจะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วนะครับผมโอเคขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับโอเคปะประมาณนี้เลยนะครับ โหเจอซาสึเกะรอบแรกเลยนะครับค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะแล้วตัวที่เราเล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับแล้วเจอซาสึเกะที่เล่นแบบว่าช่ำชองขนาดนี้ดูจากโล่เขาแล้วเนี่ยสีแดง แดงแบบแดง แดงสุดๆเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามแบบว่าอ่าโจมตีให้โดนก่อนเนาะ ผมจะทำแบบนี้ได้ปะ เอ้ยเอ้ยนี่ไง บึ้มเออไม่โดนเหรอ บึ้ม อ่ะน่ะ นี่แน่ โอเคนะครับ บึ้ม บึ้มนะครับ โอเคนะครับโอ้โห อย่างเอาอะครับ รุ่นสองเรานะ บึ้ม โอเค บึ้ม ระเบิดอ่าไม่ทันนะแต่ว่าเรามีจักระเนาะ เอาเอาได้ด้วยได้เฮ้ยชุบเอาทันด้วยไหมเอ้ยเอ้ย เออไม่นะโอเคเขาไม่มีจักระแล้วนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับเมื่อกี้รุ่นสองเราเล่นแบบอ่าตีตีจังหวะที่แบบว่ามัน
戦闘終了。
เหมือนแบบใกล้เด้งถึงพื้นพอดีตัวซาสึเกะมันก็เลยลุกขึ้นนะเออ
だいにかい戦、
ผมนี่ยืนขึ้นเลยนะซาสึเกะบอก
戦闘開始。
อาจจะอันนะอันนะอันนะ ซึบ โอเค โอเคฮะเอ้า ทำไมอ่ะ นี่แหละ โอเคทำไมมันลุกขึ้นอ่ะเมื่อกี้ผมไม่เข้าใจ โอเค ซึบ นี่แน่ โอเคขอลองหน่อย บึ้ม
俺に挑むなどわざわざ死にに来たようなものだ。
สุดยอดเลยทุกคนนะ ก็บอกเลยว่าอันนี้ก็คือการเล่น
勝負あり。
เล่นจริงครั้งแรกของผมเลยนะผมไปเล่นแค่ในโหมดฝึกซ้อมอะเนาะลอง skill อะไรเนี่ยแต่นี่คือการเล่นจริงรอบแรกของผมเลย
だいさんかい戦、戦闘開始。
เอ้ยได้ด้วยวะเอ้ยโดนด้วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย บึ้ม บึ้ม นี่ บึ้ม นี่แน่ ซุป โอเค นี่แน่ขอต่อเลยละกันนะครับ
俺に挑むなどわざわざ死にに来たようなものだ。
สุดยอดมากบอกเลย
よく見るんだな。
บึ้ม โอ้โหรุ่นสองเราอย่างเฟี้ยวผมบอกเลยว่าเฟี้ยวมากนะครับผม
戦闘終了。完勝。
เออว่ะเล่นเล่นค่อนข้างที่จะโอเคเลยแหละนะเล่นง่ายเล่นง่ายค่อนข้างที่จะง่ายนะโอเคนะไปไปผมอยากจะลองดูสักสี่ห้ารอบนะครับผม
次は誰？
แพ้ชนะผมไม่ว่ากันนะเพราะว่าผมมารีวิวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแบนเป็นอิชิคิ ให้โอบิโตะตอนนี้ก่อนนะแบนมันไป นะครับ โอเคก็เดี๋ยวรอบนี้ผมเปลี่ยนอ่าคัมภีร์เสริมนิดหน่อยนะพอดีอ่า เล่นรอบที่แล้วแล้วมันไม่โอเคนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนตัวละครเป็นรุ่นหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าผมจะ
俺の出番のようだな。
เล่นในรอบนี้เป็นยังไงบ้างนะ
だいいっかい戦、戦闘開始。
วึบ เจออินชิกิด้วย เอ้ยไม่ใช่โมโมชิกินะครับ นี่เนี่ย โอเค วืบ บึ้ม
この程度か。
โอเค เอ้า สวยแล้วไง ผมต้องอันนี้นะ ไม่งั้นผมไม่อยากเสีย
俺に挑むなど
ไม่อยากเสียเลือด
わざわざ死にに来た。
เออถ้าผมไม่อันตินะ เอ้ย ผมไม่รู้ว่า skill สองอ่ะ มันสามารถใช้ตอนกระโดดได้ด้วย
よく見るんだな。
เออ
大人たち。
งงมากเลยนะครับ ก็คือ ก็คือผมยังเรียนรู้ skill ได้ไม่โอเคนะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค แต่เมื่อกี้ก็เพิ่งรู้แล้วว่ามันสามารถใช้ตอนกระโดดได้ ดังนั้นผมก็ต้องระวังแล้วต้องไปเรียนรู้ combo ใหม่ก่อนนะ โอเค ว่ามันสามารถ combo ได้ไง ซึ่งผมยังไม่เคยลองไง
戦闘開始。高み結びの神。
บึ้ม
シンクラス。
よし。
神結びの神。
โอ้โห โดนเลย
愛人。
この程度か。
เอ้ย ไม่นะ โอ้โห หนีไม่ทันนะครับ มันดูดผมอะ
はい。
โอเค
シンクラス。
จริงๆผมไม่ต้องหลบก็ได้นะ ตอนแรกอะที่มันพลาดอะ
神結びの神。愛人。高み結び。
นี่ โอ้โห ยังแพ้อยู่ดี ขอเลือดน้อยอะ เสียดายอะ เสียดายมากเลยนะ
戦闘終了。
โอ้ย มา ลองมาต่อ
だいさん回戦、
ต่อกันที่ อ่ารอบนี้
戦闘開始。シンクラス。
บึ้ม
逃げ惑え。逃げ惑え。
รู้สึกตายแล้วนะครับผม ไอ้สันเชิญ เอ้ยไม่ใช่จักระผมหมดอีกแล้วนะครับ รอบก่อนที่ผมเล่นผมก็จักระหมดผมเลยแพ้นะ
そして
<laughs>
いただくぞ。シンクラ
บึ้ม
小僧、行くぞ。
เออ
愚か者ども。
เอออ๋อไม่พลาดเลยเหรอ
勝負あり。
ถามจริง อินชิกิตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาใหม่ละเอาใหม่ละ
だいよんかい戦、戦闘開始。高見結
บึ้ม
プラテン。
บึ้มอ่านี่เนี่ย
シンクラ神結びの
โอเคนะครับ มาคราวนี้ก็เหลือสู้กันแค่ตัวต่อตัวละนะครับ
戦闘終了。
สารเชิญหมดไปแล้วแต่ละคน
最終戦、
เซนโตไคชิ
戦闘開始。
อ่าฮะเฮ้ย ได้ไงอ่ะบึ้มเออมันแบบพุ่งมาจับผมแบบนี้เลยอะทุกคน ตายแล้วเรานะครับ แพ้อีกแล้วรอบนี้ เออไม่น่ารอดนะ โอ้โห เสียดายมากเลยนะครับ มันพุ่งมาจับผมแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะผมแบบกะจะรอแบบ
勝負あり。
มันไอ้นี่เสร็จไง เขาเรียกว่าอะไรนะ มันแบบกด skill สองอ่ะแล้วค่อยกดนะ อยู่ๆมันกด skill สองปุ๊บมันพุ่งมาเลยไง เออผมตั้งตัวไม่ทันนะครับ โอ้โห เสียดายเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ เรามาเล่นรุ่นสองนะ อันนี้ก็ไม่ได้ค่อยซีเรียสเรื่อง rank เท่าไหร่นะ โอเค มาแบนตรงนี้ต่อ มันกดเร็วๆอยากเล่น โอเค กดเลย เอาทีมนี้แหละนะครับ เอาทีมนี้แหละ เอาทีมนี้แหละอืมเฮ้ย รอนานจัง โอเค เฮ้ย มินาโตะอ่ะรอบนี้
我には貴様の運命は
เอาเจอป้าเมย์ ป้าเมย์รอบรอบก่อนนั้นมันฆ่าผมนะ
よーく見えるぞ。
ที่ผมลองเล่นดูอะแต่ว่าผมตัดออกนะ มันไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้รีวิวเลย เออ มันฆ่าผมนะ
水産。
เดี๋ยวเรามา
だいいっかい戦、戦闘開始。
ยังโดนผมอีกเหรอ
この程度か。
นี่ อ่า บึ้ม อ้าวทำไมมันไม่ดันเออดันขึ้นจากพื้นอะเหมือนตอนผมทดสอบในห้องอะ ทดสอบในห้องมันดันขึ้นจากพื้นไง
この程度か。
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วเขาชนะหรือว่าใครชนะเนี่ย อันตีเลย ใครชนะ
勝負
เฮ้ยอ่าเอาวะเอาวะเอาวะคันนี้แหละคันนี้แหละ <laughs> แต่ว่าต้องระวังป้าเมย์นะป้าเมย์เขาแบบว่าสามารถวาร์ปมาหาเราได้
だいにかい戦、戦闘開始。
เอาละคราวนี้แหละ บึ้ม เอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตเมื่อกี้เน็ต เน็ตมีกระตุกนะอย่านะอย่านะ ช่วง combo เนี่ยขอเลย บึ้ม อืมขอหน่อยเถอะนะครับ
俺に挑むなどわざわざ死にに来たようなものだ。
บึ้ม ประมาณนี้
大人たちのバカだ。
โทบิรามะเฮ้ย
戦闘終了。
ฮาชิรามะหรือว่าใครเรียกนะเมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียงว่าอะไรรามะรามะนี่แหละนะ <laughs> อ่า อ่าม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 า
だいさんかい戦、戦闘開始。
อึ๊บ นี่นะ อืม บึ้ม ไปเลย นั่นแหละแล้วก็แบบนี้นะ
よく見るんだな。俺に挑むなどわざわざ死にに来たようなものだ。
สุดยอดนะครับ รุ่นสองเราเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะฮะ
熱くなりすぎた。
โอเค
勝負あり。
นะครับก็ถือว่าจัดการไปได้อีกรอบหนึ่งเนาะ
完勝。
อ่ะแล้วก็เดี๋ยว อ่า ไปกันต่ออีกสักอ่ารอบสองรอบแล้วกันนะ บัมบัม โอเคกดไปต่อ โหยเจอโจโจโร่นะ
ぐずぐずするな。
ลำบากนะครับ
すぐに片付けろ。
ลำบากลำบากอีกแล้วนะครับแล้วเราเป็นผู้เขาเรียกว่าพวกตัวระยะใกล้ด้วยสิรุ่นสองนะผมอยากเล่นรุ่นสองนะมาเล่นสนุกดีนะผมว่านะเออนะเดี๋ยวลอง skill หนึ่งไปแล้วก็เอ้ย skill สองไปแล้วก็เดี๋ยวพ่นน้ำอยู่
戦闘開始。
อ้าวโดนด้วยไหม อ้า อ้าอ้า
この程度か。
นี่อ่า นี่ เอ้ย บึ้ม อือหือ นี่แน่ นี่แน่ บึ้ม โอเค
俺に挑むなどわざわざ死にに来たようなものだ。
สุดยอดไปเลยนะรุ่นสองเรา
大人たちはバカだ。
戦闘終了。
เซนโตชูเลยคราวนี้มาเป็นมิซึคาเงะ มิซึคาเงะก็เดี๋ยวปล่อยไปเลยแล้วกันนะ
だいにかい戦、
ปล่อย skill สองไป
戦闘開始。
อ่า
影分身の術。
โอเค ฮะ ยังโดนผมอีกโอ้โหลำบากเลยโอเค โอเคเรายังชนะอยู่นะเมื่อกี้ผมเงียบไปเพราะผมตั้งใจเล่นอยู่
勝負
มันแบบค่อนข้างที่แบบซีเรียสเลยเจอตัวซูซูกิมันแบบ หมุนได้อะไรได้นะเออมันแบบต้องจับทางมันดีๆอ่ะ
だいさんかい戦、戦闘開始。
影分身の術。
อ๋อไม่ทัน
この程度か。
โอเค
影分身の術。
โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะนิดเดียวเองอ่ะโอ้โหไม่น่าเลยนะครับถ้าผมหลบกระสุนวงจักรได้นะผมสวนตายได้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยนี่มันหงุดหงิด
戦闘終了。だいよんかい
จากจะได้เก็บสามสวยๆอ่ะ
戦闘開始。
เนี่ยโอเคนะครับผมแหม
勝負あり。
ค่อนข้างที่จะแบบลำบากอะลำบากเอาเรื่อง
優勝。
นะครับ <laughs> โอเคนะครับผมโอเคถ้าผมลองอีกรอบหนึ่งนะครับผลจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยากจะเล่นรอบสุดท้ายเนี่ยรอบเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับสำหรับการรีวิวเรื่องสองในรอบสุดท้ายนะครับก็คือรอบนี้นี่แหละนะโอเคไปเลยแบบนี้แหละไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับผมมาแบบไหนลุยแบบนั้นโอ้ยมินาโตะนะครับ
我には貴様の運命が
ซาสึเกะแล้วก็ซาสึเกะเพิ่มจักระเนาะคราวนี้มินาโตะเราต้องจัดการเขาให้ได้นะครับก็คือถ้าจัดการได้ก็คือตัวหลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแหละเพราะว่าตัวแข็งอะเราอยากจะเอาออกไปก่อนนะอืม
よーく見える。
俺の出番のようだな。
だいいっかい戦、
เซนโตไคชิ
戦闘開始。
影分身の術。
เอ้ยไม่โดนอ่ะมันนิดเดียวเองอ่ะน่าจะโดนให้หน่อยนะครับ
この程度か。
อ้าวโดนด้วยอืมโอ้โหไม่น่าเดินลงไปเลยโอเค
この程度か。
เอ้ยเราชนะว่ะโอเคนะครับผมเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลือดเยอะกว่า
戦闘終了。
<laughs> เออเมื่อกี้ลุ้นอยู่เว้ยเมื่อกี้ลุ้นอยู่เมื่อกี้ลุ้นอยู่อ่ารอบนี้ละ
だいに
ซาสึเกะมากับล้าง
戦闘開始。
影分身の術。
よし。
เฮ้ยนิดเดียวนะซาสึเกะนะ โอเค นี่แหละ นี่แหละที่เรารอคอย บึ้ม
俺に挑むなどわざわざ死にに来たようなものだ。大人は熱くなりすぎ。
โอเค นี่แน่
勝負あり。
ชูอะไรคราวนี้ซาสึเกะมาก็เพิ่มจักระเนาะ
だいさんかい戦、戦闘開始。
เฮ้ยทำไมมันมาฝั่งนี้อ่ะ มันควรที่จะไปฝั่งหนึ่งนะ อ๋อ กดผิดเอ้ยกดไม่ทันนะครับ
この程度か。影分身の術。
เอื้อ บายบายรุ่นสอง <laughs> โดนซาสึเกะแบบอติใส่เลย
ことができない。
อ่าบายบายแล้ว
戦闘終了。
คราวนี้มากับไรคังเงะเรานะ เขายังได้เปรียบเราอยู่นะเพราะเขาสารเชิงเขายังไม่ใช้เลย
だいよん戦闘開始。
โอ๊ย สวยแล้วคราวนี้ โอเค อ๋อ อ๋อกดอันติไม่ทัน เอออันติใส่เราเลยเหรอ ไม่ต้องอันติก็ตายแล้วซาสึเกะเนาะ อันติแบบนี้นะเราไม่ชอบเลยอ่ะเรา
勝負あり。
เราดูนายแบบเหมือนแค้นเรา
だいごかい戦、
<laughs> สารเชิญเขาน่าจะหมดแล้ววะ
戦闘開始。
เอื้อ นี่แน่ไม่หนี <laughs> เฮ้ยดีแล้ว เฮ้ยอย่า ถามจริงเมื่อกี้ถ้ารอดนี่ผมโมโหนะ <laughs> คือปกติมันจะไม่รอดไงถ้าอยู่กลางแมปอะนะ โอเค
戦闘終了。
นะครับก็ถือว่า อ่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอ่า
優勝。次は誰？
วิดีโอรีวิวตัวรุ่นสองนะครับร่างเด็กเนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่อ่า ซื้อมาแล้วค่อนข้างที่จะใช้งานจริงได้เลยนะครับในตัวคลาส C เนาะก็เป็นตัวที่โอเคในระดับหนึ่งนะผมคิดว่านะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เสมอไปเพราะว่าอ่ามันก็มีบางรอบนะครับที่ผมตัดออกประมาณ สองสาม รอบเพราะว่ามันเล่นไม่ได้เลยนะครับมันก็จะมีตัวแพ้ทางหรือว่าตัวที่มันสู้ยากๆอยู่แหละนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นตัวละครคลาส C เนาะพูดถึงตัวละครคลาส C อ่ะมันเป็นตัวละครหนึ่งเลยแหละที่ดีมากๆเลยนะครับผมยังไงทุกคนก็ลองดูวิดีโอนี้แล้วก็ตัดสินใจดูนะครับว่ามันคุ้มกับเงินหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทประมาณหนึ่งร้อยบาทไหมเออประมาณร้อยกว่าบาทนะไม่ร้อยยี่สิบประมาณนี้นะครับมันคุ้มไหมที่จะซื้อนะแต่ว่าถ้าใครอวยใครชอบนะผมว่ามันคุ้มแน่นอนเพราะว่ามันเป็นตัวที่เราชอบนะครับตัวที่เราชอบนะครับไม่มีคำว่าแพงแน่นอนนะแล้วก็ในวันนี้นะครับผมต้องขอจบการเล่นรุ่นสองไว้เพียงเท่านี้นะก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมจนจบเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับฝากกด subscribe ให้ช่อง Afterlife ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอของผมเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อรับข่าวสารจากช่อง Afterlife เนาะเวลาผมอัพคลิปวิดีโอเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับหรือว่าผมมีการไลฟ์สดก็จะได้ไม่พลาดเช่นกันนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไปละ